แล้วอีกแล้วอีกแล้ว มิ่ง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 แตกแตกแตกเอาไปได้นั่นเอาหลักทางไปแล้วอุ้ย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 ตดซะเนาะแปดแปด แปด เฮ้ยเนาะ คือกิเลเอา เฮ้ยครับอ่างผมนะครับนี่คุณน่ะอู้อู้ โอ้ โอ้แต่น้ำมาทางพี่อีกโอ้ สวัสดีครับ ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม เด็กน้อยวิ่งไปแล้ว ดูปึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา ฮึบ ฮึบ เอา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  เอาเอา ฮึบ โอ้โหออกมาเล่นนะเฮ้ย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 ทานนมเม็ดเข้าปากเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยบวกน้ำยังนี่ฝนตกโอ้น้ำเต็มถังเลยฝนตก เช็ดผมเช็ดโจร ผมกำลังหาน้ำเล่นพอดีครับ เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรเฮ้ยเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกดำได้ปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ คึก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  คึกมากคึกมากเอ้ยเอ้ย ไปแล้ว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 เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้กินน้ำไปเรื่อยครับ น้ำฝนน้ำฝนเอาเอาเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว มิ่ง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 แตกแตกแตกเอาไปได้นั่นเอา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 หลักทางไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ แตกเบิดแตกเบิดถังนี่ ไปแล้วไปแล้ว เอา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  จะไปไหนต่อครับ สปาโคนมิ่งบอก คุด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  คุณแม่ก็กินหญ้าฟินๆครับด้านหลังนะครับผมพวกเบิ่งถ่าเพิ่น น้ำเม็ดเข้าปากครับพ่อ เฮ้ย ปู ม่วนครับ ฮิวสนุกครับปุ่นนะปุ่นนะ พวก เตะขี้ดินแตกเลย ฮึบ พวนนะ คึกคึกคึก ฮึบ ฮึบ โอ้ โอ้ย เล่นโคลนครับเอา ฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปฮึบ ฮึบ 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 โอ้ยสนุกมากครับผมสนุกมากครับ ฮิ ฮิบ เฮ้ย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  เอ้ยมิ่ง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  ไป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  เฮ้ยรถขนเกือบคว่ำอีกแล้วครับอีเขียวไปแล้วไปแล้วพูดแล้วไปแล้วพูดแล้วเอา วันนี้เลยวะสั่งหน่อยไหมพูดนะพูดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอถังแล้วเอา อย่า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 เฮ้ยไปแล้ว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  โอ้ พังเบิดถังพังเบิด ไปแล้วว้า ดึงกิ่งไม้เมื่อกี้นี่โอ้ เอา คือยังไงบ้านี่อุ้ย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  เอาดึงดึงหักเสียต้นนี้ โอ้ คือกลีสั่งหน่อยนี่ เฮ้ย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 ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย คึกจริงๆครับคึกจริงๆเฮ้ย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 โอ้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 ถัง โอ้แตกแตกเอ้ย เอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แตก มิ่งมิ่งไม่ทำลูกไม่ทำเดี๋ยวมีถังกินน้ำ อู้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้คือแข้ง เบิ่ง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 สิกินมาเนาะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมสิเรียนเหรียญก่อนครับผมเรียนเหรียญก่อนครับ ไปใส่ต่อมานี่ไปใส่ต่อมานี่เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอถังน้ำ น้ำเต็มถังเลยครับผมฝนตกใช่เมื่อคืนนี่ เฮ้ย แตกแท้ถังนี่เอา เฮ้ย เขาช้างคึกคัก เอา เขาถังแล้วเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ โอ้มวนคักมวนคักมวนครับผมมวนครับ คุณนะฮึบ เจอถังน้ำแต่เช้าเลยครับวันนี้เล่นน้ำเล่นน้ำเพื่อน เล่นน้ำ เอา พุ่นนะพุ่นนะมุดมุดแล้วมุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมุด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  โอ้มีเสียงมีเสียงมีเสียงพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงตูดช้างกันมึงตูดช้างกัน ตูดไงไงโอ้ตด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 ซะเนาะตดแตกซะเนาะเฮ้ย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 ตดแตกซะเนาะ โอ้ เกือบตดแตก ความสุขของช้างน้อยได้เล่นน้ำนะครับ เอาเอา เอาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จอช้างคึกคัก คึกคักเวลาลงเล่นพวนนะ เอาแล้วลงน้ำแล้วฝนน้ำฝนนะครับผมโอ้โอ้เตะน้ำกระจุกกระจายเลยป่ะโอ้ เริ่มแล้วเด้อเริ่มคึกแล้วเด้อเอาเอา มุดมุดมุดนอนแล้วแช่น้ำก่อนครับสปาโคนก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ย ตดจะเนาะแปดแปด แปด เฮ้ยเนาะ คือกิเลเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ คึกแห้งคึกแห้งม่วนครับพ่อโอ้โอ้โอ้เตะน้ำกระจุกกระจายเลยวะ โอ้อาบน้ำยังดากดังๆอยู่ อาบน้ำธรรมชาติครับน้ำฝนนะครับผม โอ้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  โอ้อย่าเข้ามาด้วยครับอ่างผมนะครับนี่คุณน่ะโอ้โอ้ โอ้ โอ้เตะน้ำมาทางนี้อีกโอ้ สุดยอดสุดยอดม่วนครับม่วนม่วนอู้อู้พุ่นน่ะอู้ อู้ อู้พุ่นน่ะ อู้ม่วนแห้งอู้อู้อู้ม่วนแห้งม่วนแห้งเอาเอาคักอึ้งลอยน้ำอีกนี่เอาเอา เต็มอ่างเลยครับผมมีอ่างใหญ่กว่านี้หรือเปล่าเนาะมิ่งบอก มันจิเข่าตูดผมมาหล้มแล้วครับ กลัวอ่างเข้าตูดไม่ได้นะครับ เอานอนแล้วนอนแล้ว มึงทางนี้มึงทางนี้ก่อนมึงทางนี้ก่อน แช่น้ำแล้วแช่น้ำแล้วแช่น้ำแล้วอึ้งหน่อยแช่น้ำแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้ฝนตกนะครับอึ่งน้อยออกนะครับผม ออกมาจากขีดินทรายด้วยนี่เฮ้ย เฮ้ย ม่วนคักม่วนคัก ความสุขของผมครับพ่อโอ้ โอ้โอ้ตังน้ำเป่าซะอีกวะโอ้คึกแง่งคึกแง่ง ไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีก มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ ไปไหนนอกบัดนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ